บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีและปล่อยขบวนแห่เทียนเข้าพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บัดนี้
วาระนี้ เรียนเชิญท่านประธานในพิธี จุดเทียนมงคลชัย ประกาศความรุ่งเรืองเรืองโรจน์งานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา สืบสานสายศิลป์แห่งภูมิปัญญา สืบศรัทธา คู่จิตวิญญาณเมืองอุบลสืบไป
ขอเสียงปรบมือให้กับภูมิปัญญาของชาวอุบลราชธานีครับที่สืบทอดกันมาปีนี้เป็นปีที่หนึ่งร้อยสิบห้า กิจกรรมดีๆให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกัน วันนี้เราจะได้ชมขบวนต้นเทียนพรรษาประเภทแกะสลักประเภทติดพิมพ์เทียนโบราณซึ่งมีความสวยสดงดงามวิจิตรพิสดาร ที่สวยงามที่สุดในโลกครับ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจผู้ร่วมขบวนทุกๆขบวนครับ ต่อจากขบวน อัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานและขบวน อัญเชิญผ้าพระสงฆ์พระราชทานนะครับผู้มีเกียรติจะได้ชมขบวนเครื่องยศเจ้าเมือง สำหรับในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญดร.ดารุณีหงไทยนะครับจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ขบวนอัญเชิญเครื่องยศเจ้าเมืองครับ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ซึ่งเป็นสถาบันชั้นนำในการเรียนรู้ในภูมิภาควัฒนคมและอาเซียน ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวั อุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้จัดขบวนอัญเชิญเครื่องยศเจ้าเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยมาแห่ที่แห่ง ได้แก่พระมาลาสัทธารุ่งภัทราภรณ์ มารบวรแห่งขันหมากกาน้ำและพิธี เลิกมนตรีด้วยธงพระเครื่องบกและลำสูง นำขบวนโดยเจ้าเมืองอุบลราชธานีคนปัจจุบัน ดรสมศักดิ์ จังตระกูลพร้อมด้วยภริยา และผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัย Governors ถึง สี่แห่ง including the Royal Hat, Arms Ornament, Cranes of Peace, Ducks, Pictures like the Royal Long-Handed Fan and the Royal Umbrella of State. The procession is led by the President.
ขบวนจำลองต้นเทียนพรรษาประเภทเทียนโบราณนะครับก่อนที่จะมีวิวัฒนาการจากภูมิปัญญาของชาวอุบลตั้งแต่สมัยโบราณโบราณก่อนที่จะวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นเทียนประเภทแกะสลักและเทียนพรรษาประเภทสี่เหลี่ยม ปีนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะได้ชมขบวนต้นเทียนพรรษาประเภทแกะสลักที่มีความยาวที่สุดในโลกยาวถึง สี่สิบ เมตรครับ
Once again, good morning, ladies and gentlemen. Welcome to Ubon Ratchathani. And once again, on the name of History Ubon Ratchathani, we would like to welcome you all to the City of Candles and the greatest celebration of International Wax and Candle Festival twenty sixteen.
นะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มีทางด้านสมาคมหมอลำเมืองดอกบัวแห่เทียนเข้าพรรษาเป็นประจำทุกๆปีครับ
จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะมีเหล่าศิลปินนะคะ มีผู้ที่มีผลงานในวัฒนธรรมซึ่งชาวจังหวัดอุบลราชธานีมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หมอลำฉวีวรรณจำเนินหมอลำพรฉลาดน้อยส่งเสริมหมอลำบานเย็นรากแก่น คุณพ่อพรฉลาดน้อยส่งเสริมค่ะ คุณแม่ฉวีวรรณจำเนินค่ะ คุณแม่บานเย็นรากแก่น
อาจารย์บานเย็นรากแก่นนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
อาจารย์นพดลดวงพรนะครับ หรือว่าเพชรพินทอง
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำครับ
ค่ะ คุณแม่อังคณางคุณชัย และผู้ใหญ่
ตามมาด้วยการแสดงนะครับชุดที่มีชื่อว่าฟ้อนลำแพนเทิดพระเกียรติ เจ็ดสิบ ปีครองราชกษัตรา แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชินี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประชุมหงผ่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ เป็นผู้อำนวยการแสดงชุดนี้
And uh, there are a lot of dancers, over eighty dancers from Ubon Ratchathani Rajabhat University, a language called Pasin. Again, they have different style and technique. This is the best quality of sarong from cotton you could ever experience in his life. That is what I The uh, academy which they, their chronicles named during the reign of King Rama number five over one hundred years old.
Uh, it's mean lie long.
ครับ
เอาละครับมาหอดนะครับในขบวนต่อไปครับ ขบวนล่ำแห่เทียนพรรษาจากโรงเรียนลือคำหารวารินชำราบครับ
โอ้ยนอ โอ้ยนอเชิญท่านมาน้องเต่า น้องเต่าน้ำกันนั่นบ่แน่บนเขาหลายแท้แท้ แท้แท้มาแซ่แซ่และของใจ
มหาวิทยาลัย
เฮ้ยยะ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 
การ ท่านค่ะ สำนักศิลปะและวัฒนธรรมที่ได้ร่วมกันจัดประเพณีแห่เทียนพรรษาในเทื่อนี้นะคะ
ส่งห่วงปวงไทยอยู่ไกลไกลเสด็จไป
ซึ่งการฟ้อนลำแพนเทิดพระเกียรติเจ็ดสิบปีคลองลานกษัตริย์ลาวแปดสิบสี่พรรษามหา
ลำบากปากไหลเห็นไกลไกลก็คือชี้พ้น
ราชินีนะคะ การลำแพนที่ทุกท่านกำลังได้เบิ่งได้แย่งนี้นะคะเป็นการลำสังวาสหมอลำซึ่ง
แต่ญาตกรรมทรงทำเพื่อปวงชนซาบซึ้งในดวงนมลเสวย
นี่คือเทียนพรรษาประเภทแกะสลักที่มีความยาวที่สุดในโลกครับความภาคภูมิใจของชาวอุบลราชธานีภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านดรสมศักดิ์จันตกุลครับ สำหรับ เนื้อหารายละเอียดนะครับในขบวนต้นเทียนพรรษาที่มีความยาวที่สุดในโลกนะครับ นำเสนอในเรื่องของปางประสูตินะครับในส่วนที่หนึ่งที่ผู้เกียรติทุกท่านได้ชมกัน
ค่ะและในส่วนตอนที่สองนะคะก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ตอนที่สามเป็นการปฐมเทศนา และตอนที่สี่นั่นก็คือตอนปรินิพพานนั่นเองนะคะ ซึ่งเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีจัดเป็นต้นเทียนพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนะคะ เป็นการเล่าเรื่องราวพุทธประวัติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ครบถ้วนในขบวนเทียนที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งได้เตรียมการมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเอง
ครับต้องขอขอบคุณกรมการท่องเที่ยวแสนสิริไทยเบเวอเรจจำกัดด้วยนะครับร่วมกันสืบสานภูมิปัญญากับชาวอุบลราชธานีและขอเสียงปรบมือให้กับนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากประเทศบรูไน
Yes.
ดารุสลามครับ
Okay, for your information, ladies and gentlemen, I've been enjoying taking photos of the, the world's longest uh, they can, uh, followed by a group of international students from uh, University of Brunei Darussalam. Okay, let's
Amazing Thailand ค่ะ
ครับ ดังที่ผมได้เรียนผู้เกียรติไปนะครับว่าต้นเทียนพรรษาที่เข้าร่วมประกวดเพื่อชิงรางวัลเนี่ยนะครับในปีนี้ยังไม่ผ่านเข้ามาภายในขบวนนะครับเพราะฉะนั้นรอกันนะครับวันนี้เราได้ดูกันยาวๆแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ทางชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้นำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันมีแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่สวยสดงดงามทั้งนั้นครับ
ค่ะ
Uh, celebration would see with your own eye how luxurious, how beautiful, how intricate, and how sophisticated artwork of the local artists from all over the world. At least nine nations come and join with the celebration today in the International Beeswax Festival. And not only that, we have a delegation from at least four countries, from China, from
เบญจมาเปิดภูมิธรรมนำปล่อยเทียนนะคะ ซึ่งวันนี้นักเรียนนะคะ รวมทั้งคุณครูนะคะที่ได้มาร่วมขบวนแห่เทียนพรรษานะคะ เป็นการสืบสานประเพณีนะคะ จะต้องมีผู้ที่ดูแลนักเรียนนะคะ เป็นการเปิดหัวแล้วก็ปิดท้ายด้วยคณะครูด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคณาจารย์จากโรงเรียนเบญจมมหาราช โดยเฉพาะท่านว่าที่ร้อยตรีกมลศาสตร์ศรีผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราชขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
ก็คือบุญทลิกนะครับซึ่งคว้าชนะเลิศในปีที่ผ่านมาปีนี้มาโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกัน สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีในแต่ละปีนะครับในปีถัดไปไม่มีการป้องกันแชมป์ครับต้องมาจัดแสดงโชว์อย่างเดียวไม่เหมือนมวยสากลหรือว่ามวยไทยนะครับไม่มีการป้องกันแชมป์
ค่ะใช่แล้วค่ะ
นี่คือสิ่งที่งดงามจากชาวอำเภอบุญทลิกขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ
วัดศรีมงคลอำเภอบุญทริกค่ะ นี่คือประเภทติดเทียนขนาดใหญ่นะคะที่ได้นำมาโชว์นะคะ แต่ปีนี้ไม่ได้นำมาเข้าประกวดนะคะ แต่บอกว่าโชว์อย่างเดียวเพราะว่าภาคภูมิใจในรางวัลที่ได้รับนะคะ
For information, ladies and gentlemen, the upcoming you can enjoy with your own eye this morning and this afternoon as well. And for your information, Ubon Ratchathani people have created so many different style of beeswax and call them in different meanings. As far as, for example, the first one, the candle style of techniques, carving.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาดค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขบวนต้นเทียนที่ทุกท่านรอคอยนะครับขบวนต้นเทียนพรรษาประเภทแกะสลักเป็นต้นเทียนทองคำขนาดใหญ่สามคนโอบนะครับจากแนวคิดของผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาดนะครับจัดทำต้นเทียนทองคำมาโดยต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันปีนี้จัดใหญ่มากครับสามคนโอบแล้วก็แถมยังมีวัตถุคล้ายเพชรท่านผู้ว่าไปมอบให้เลยนะครับ
ค่ะ เป็นยอดนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอบตกุดลาดอีกหนึ่งครั้งครับผม
Golden Castle
โอ้โหเสียแสงของ
Diamond
เพชรที่อยู่บริเวณยอดบนสุดของต้นเทียนทองคำเอง
ค่ะ ประกายระยับจับตาเลยนะคะ
ระยิบระยับนะครับ ต่อจากขบวนต้นเทียนพรรษาทองคำอบตกุดลาดนะครับเป็นต้นเทียนจากวัดเลียบครับเป็นประเภทแกะสลักขนาดกลางด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับฐานรองรับต้นเทียนเป็นภาพพระเนมิราชทรงราชรถนะครับ
ค่ะซึ่งผ่านสายตาของท่านไปนะคะเป็นวัดเลียบ
ต้นเทียนพรรษาที่กำลังเคลื่อนเข้ามานะครับอยู่ในขณะนี้เป็นต้นเทียนพรรษาประเภท แกะสลักจากวัดศรีอุบลรัตนารามครับ สำหรับต้นเทียนพรรษาวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับเป็นประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ แกะสลักเป็นรูปพุทธประวัติ
ของโรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนารามในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้า ลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะก็เป็นการฟ้อนสัตบุตรพุทธบูชาเป็นการแสดงที่เชิญชวนให้ท่านผู้มีเกียรตินะคะที่ได้มาเยี่ยมเยือนจังหวัดอุบลราชธานีได้เห็นถึงความสวยงามความตื่นตาตื่นใจในขบวนแห่เทียนพรรษาซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนารามเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาขนาดใหญ่ด้วยนะคะใช้เวลาที่ทาง กระทรวงศึกษาธิการนะคะได้มอบหมายมานั้นก็คือเป็นกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะให้ลูกหลานขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนารามค่ะ
ด้านท้ายขบวนนี้เป็นคณะคุณครูนะครับ เราจะเห็นว่างานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานีนะครับสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็คนที่อยู่ในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวเล็กๆเองก็เข้ามามีส่วนร่วมด้วยครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมนะคะโดยเฉพาะทางสถานศึกษานะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านดรวิชัยแสงสีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดนะคะที่ได้มอบนโยบายในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้กับลูกหลานของเราได้ร่วมกันสืบสานตำนานเทียนเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ
ขบวนต้นเทียนที่กำลังจะเคลื่อนเข้ามาอีกหนึ่งขบวนนะครับเป็นต้นเทียนพรรษาจากวัดกลางนะครับเป็นประเภทแกะสลักขนาดกลาง
กล้วยกล้วยมาประกอบอย่างไรกับวงโปงลางนะคะสงสัยต้องไปหาคำตอบจากท่านผู้อำนวยการวสันต์มรกตเขียวนะคะโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนในฝันนะคะ
การร่างไทยเป็นกล้วยเป็นกล้วยหรือเปล่า
ค่ะการแสดงของโรงเรียนปทุมวิทยาคมนะคะตอนนี้ผ่านการแสดงในชุด แล้วก็ทีมงานผู้ครูผู้ฝึกสอนนะคะ วันนี้ค่ะมีขบวนนางรำนะคะ แปดสิบ ชีวิตด้วยกันนะคะ ผู้ที่ถือป้ายสถานศึกษา นางสาวนิชนันท์สุขวิวงศ์นายสิทธินนท์จุมพล และผู้ที่ถือป้ายการแสดง นางสาวประภาวดี เต็งสิริอรกุล และนางสาวนิยดายาลันก็สวมเสื้อลาวสมัยนิยมด้วยนะคะ เป็นการแต่งกายแบบไทยลาวนะคะ เป็นการอนุรักษ์ดูจากการศีรษะการแต่งกายจะต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะคะ เป็นเสื้อของชาวไทยพวนค่ะ
Okay, your information about Thai Puan, the ways of life, the way the dance is very, very uh, beautiful, soft, and gently move. In a local costume, dressing in black, decorated with ornaments. It's very beautiful. For your information, Thai Puan uh, is a group of tribes that migrate from Laos. Migrate from Laos. Uh, uh, they're originally they settled in uh, Ngum Rivers in, in Laos, and they migrate over two hundred years old in uh, live in Udon Thani, Nong Khai, Loei, Phichit, Phrae, Uttaradit. Uh, in, of course, in Loei, in Chiang Khan, one of the tourist attractions. Yes, and the way they dress, they usually dress on uh, very colorful uh, robes instead of uh, shirt. But today they're applying, it's quite contemporary. They, they use black color as a plain color uh, with a, a multi, multiple colors of uh, pasin or sarong. That is slightly different from other tribes. They walk slowly and dance, so enjoy. This is a part of the celebration. You see there's a lot of uh, shows leading the candle. Here is a way we believe. It's a kind of celebration. Of course, we gain merit or good deed. Uh, they would do this especially the day they're presenting something auspicious, something great to a Buddhist temples. Uh, for your information, after the celebration, all the candles and offerings the holding in the hand will be presented to Buddhist monks in a monastery nearby. And Ubon Ratchathani, of course, this is one of the uh, biggest community of the great scholar, especially the Buddhist monk and guru here. So not only visiting uh, beautiful temples and doing some religious uh, serve, uh, activity, for example, uh, making merit by offering food to the monks, release living animals, for example, birds, fishes, and many others. So I hope you enjoy the celebration and of Was you gain merit from the city of Merit, Ubon Ratchathani in two thousand six.
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเราได้เห็นต้นเทียนประเภทแกะสลักกันมาหลายหลายต่อหลายต้นแล้วนะครับนี่เป็นต้นเทียนอีกหนึ่งประเภทครับที่ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ
ค่ะ แกะสลัก ค่ะ เป็นความภาคภูมิใจนะคะเป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะคะติดพิมพ์แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นต้นนี้ไม่น้อยกว่าสี่ล้านชิ้นนะคะที่ได้ประกอบขึ้นมาเป็นต้นเทียนนะคะขอเสียงปรบมือให้กับวัดแจ้งค่ะประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ค่ะ
ครับ ด้านหน้านั้นจะทำเป็นตอนเจ้าชายสิทธัตถะทรงม้ากันทกะเสด็จออกบวชนะครับ ดูเหมือนม้าจะบินเลยนะครับนี่สวยงามมากจริงๆ
ค่ะสังเกตดูนะคะปีนี้วัดแจ้งนะคะรังสรรค์ออกมา จะมีการขยับได้เลยนะคะมี movement ด้วยนะคะของต้นเทียนแต่ละต้นนะคะ
อ๋อครับ ดูโคชสิงห์เนี่ยและส่วนหางของโคชสิงห์นี่ก็ไหวติ่งได้ด้วยนะครับ
ค่ะและที่สำคัญนะคะต้นเทียนแต่ละต้นของเรานะคะที่จะขยับเขยื้อนเคลื่อนสู่สายตาท่านผู้ค่ะและที่กำลังผ่านสายตาของท่านไปนะคะเป็นต้นเทียนวัดแสนสุขค่ะเป็น ประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางนะคะก็มากกว่าแสนชิ้นนะคะแต่ละชิ้นทุกๆท่านนะคะได้ร่วมมือร่วมใจกันนะคะพุทธศาสนิกชนแต่ละท่านนะคะเมื่อไปวัดแต่ละวัดที่เป็นชุมชนคนทำเทียนนะคะก็จะได้มีส่วนร่วมในการแกะสลักด้วยค่ะ
ครับ แกะลายพิมพ์ติดลายพิมพ์นะครับถือว่าเป็นจิตวิญญาณของชาวอุบลราชธานีร่วมกันสืบสานงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะครับนี่คือชาวชุมชน วัดแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
Because they are not young people in in school, but they are really becoming people. Give their heart and commitment to this festival.
แห่งน้องแห่งแห่งรับงาม You see the girl is pretty much that she's walk pretty slow. Give her a big hand once again ปรบมือให้คุณยายด้วยครับ
ค่ะถ้าใครพลาดชมชุดการแสดงของของ Young People คนนี้นะคะคุณจะพูดกับใครไม่รู้เรื่องนะคะ
แล้วรถดนตรีก็จะฟ้าไปไว้หลายนั่งรับบ่ได้ยินเสียงเพลง
แต่ว่าก็เป็นความสามารถอย่างที่ได้นำเรียนได้ทราบแล้วนะคะว่าล่ำในดอกให้เฮ้าบนนะคะก็สามารถเทศได้ค่ะ
ความสวยงามความน่ารักนะครับลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานีจากโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีครับเราให้กำลังใจลูกหลานของเรานะครับไม่ต้องมากมายครับขอเสียงตบ
และแหล่ว่าวเล่าตำนานผ่าน รษา ร่วมบุญญาประชาร่วมรวมสีขวัญ บุญนำเกื้อเอื้อขบวนควนสุบรรณ ร้อยชีวันสองวัฒนธรรมค้ำแผ่นดิน ครั้นเพลาสิ้นพรรษาคราหน้านี้ เมืองคนดีเชิญน้องพี่ส่องทักษิณ ร่วมชักพระณสุราษฎร์ปราชบุรินทร์ ร่วมสารศิลป์ถิ่นเรืองรองแห่งพ้องไทย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ นี่คือหัวใจของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ถ่ายทอดหลอมรวม ลงสู่เรือพนมพระ ของวัดควนสุบรรณ ระยะทาง หนึ่งพันสามร้อยหก กิโลเมตรจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง ห้าสิบห้า ชั่วโมงเต็ม พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี หนึ่งล้านกว่าคนวันนี้นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านวงศิริพรหมชนะและสองหัวเรือใหญ่ซึ่งยืนอยู่แถวหน้าท่านธนงศักดิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและท่านธีรกิจหวังมุทิทากุลนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีตามด้วยผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเกลียวงานที่ยิ่งใหญ่รวมทั้งหมดนับรวมทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและสมาชิกเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีอยู่ในขบวนรวมถึงผู้บริหารจากกองต่างๆนี่คือเกลียวงานกงจักรใหญ่ที่ทำให้งานวันนี้ได้มีการถ่ายทอดสองวัฒนธรรมมารวมกันเสียงให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้ได้รับฟังกันว่าคนสุราษฎร์ธานีลงท้ายด้วยเมืองคือธานีเหมือนกันนะครับเริ่มจากป้ายวัด ควนศรีสุวรรณ ตามด้วยผู้ชักลากของสุราษฎร์ธานีพี่น้องประชาชนจะลงกันมาเต็มบนถนนร่วมชักลากเพราะมีความรู้สึกเหมือนกับการบวชในต้นพรรษาว่ามีโอกาสที่ได้จับชายผ้าเหลืองในการที่จะวันหนึ่งเมื่อเราเสียชีวิตไปมีโอกาสที่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าจะใช้แรงของคนซึ่งมีจำนวนขบวนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนซึ่งพี่น้องเหล่านี้หลังจากออกพรรษาก็เข้าสู่กิจกรรมประเพณีลอยกระทงนะครับขอขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือจากพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีคืนนี้อีกคืนหนึ่งครับ พี่น้องจากสุราษฎร์ธานีจะเดินทางกลับนอนกันบนรถครับนอนมาจนชินซะแล้วบนรถนะครับกลับไปก็นอนบนบ้านไม่ได้ต้องนอนบนรถความสะเทือนจะชินเองนะครับเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆรองเท้าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีหมดไปทั้งห้างนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด นอกจากเงินส่วนตัวของผู้บริหารท้องถิ่น ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายพี่น้องประชาชนออกกันเองนะครับเป็นความน่าภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะตำบลควนสุบรรณเป็นอย่างสูงยิ่งให้ความร่วมมือกับส่วนราชการที่เรียกว่ารัฐนะครับรวมตัวกันยิ่งใหญ่เป็นประชารัฐ ส่วนราชการไม่ต้องเข้าไปช่วยเหลือเท่าไหร่เพียงแต่บอกกรอบกำหนดการเขากันรวมตัวกันมาไม่ได้มาโกรธนะครับนี่กี่แสนกว่าคนที่ตำบลนี้มาไม่ได้เพราะเราคัดเฉพาะคนสวยมาครับวันนี้คนที่อยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัวนะครับถ้าท่านไปผ่านไปอำเภอบ้านนาสารถนนเส้นใน เข้าในเมืองสุราษฎร์ธานีแวะที่ ตำบลควนสุบรรณแล้วบอกว่าไปจากอุบลราชธานีรับรองว่ามีโอกาสได้ทานข้าวกับ นะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่ นั่งบนรถนะครับนันทโชติชีวโน รองเจ้าอาวาสวัดควนสุบรรณผู้ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องลงเองทั้งหมดครับใช้เวลาเป็นแรมปีเพื่อตั้งใจประดิษฐ์ประดอยสิ่งเหล่านี้มารวมกันที่จังหวัดอุบลราชธานีเราใช้ไม้กระดานอัดทั้งหมดแปดร้อยแผ่นในการฉลุลายซึ่งเป็นลายที่ ถ่ายทอดวัฒนธรรมความนิ่มนวลละมุนละไมลงไป ในช่วงท้ายเจ็ดท่าน เป็นกรรมการจากสภาเด็กและเยาวชนท่านพุทธทาสได้กล่าวว่าศีลธรรมของยุวชนคือสันติภาพของโลกถ้าเด็กๆเหล่านี้ได้รับการปลูกฝังได้รับการที่จะใช้ในการทำพุ่มผ้าป่า เพื่อที่จะถวายพระคุณเจ้าพุ่มผ้าป่ามีประมาณ หนึ่งพัน พุ่มในคืนวันที่ สิบหก ตุลาคมถนนเส้นหลักจะเป็นการแสดงพุ่มผ้าป่าที่เป็นการรวมจิตใจของพี่น้องประชาชนได้รวมตัวกันเพื่อที่จะให้พระคุณเจ้าซึ่งจำพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดอื่นในศาสนาพุทธได้ออกมาเพื่อโปรดพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล ซึ่งท่านเหล่านั้นก็จะมารับพุ่มผ้าป่านะครับ โดยการจับสลากแล้วเดินไปรับพี่น้องประชาชนก็มาถวายเป็นจำนวนมากพอกลางวันในช่วงเช้าก็เป็นกิจกรรมแห่รถพนมพระแล้วตามด้วยกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่กิจกรรมหนึ่งก็คือแข่งเรือยาว ในท้ายที่สุดขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านดรสมศักดิ์จังตระกูลขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีและท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีและทีมถ่ายทอดทุกคนด้วยความเคารพยิ่งครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านดรบรรเจิดเจริญเวชรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีที่มาให้ข้อมูลที่น่าสนใจและขอเสียงตบมือให้กับชาว ตำบลควนสุบรรณอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับงานประเพณีชักพระประเพณีแข่งเรือยาวนะครับได้นำเสนอรถพนมพระวัดควนสุบรรณให้เราได้ชมกันขอเสียงตบมือกับ
And the signs and the way there is definitely unique and outstanding.
อีกครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมขบวนที่บินสูงรวมความสวยงาม ของสาวงามจากเวทีการประกวดต่างๆนะครับกำลังเคลื่อนเข้ามา
ค่ะนี่คือขบวนรถนางฟ้าประจำต้นเทียนวัดมหาวนารามนะคะโดยสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยซึ่งผู้ที่ถือป้าย